ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปีพุทธศักราช 2566 นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ต้องบอกว่านะครับในปีพุทธศักราช 2566 นี้สำหรับชาวราศีมังกรนับว่าจะเป็นปีที่ชาวราศีมังกรจะสามารถเริ่มตั้งหลักเริ่มตั้งตัวได้แล้วนั่นเองครับความทุกข์ความเครียดความกดดันก็จะได้รับการปลดปล่อยทำให้ในปีนี้ของชาวราศีมังกรจะเริ่มมีความสุขและก็ความสนุกในการใช้ชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมในรอบ2ปีครึ่งกันเลยทีเดียวยิ่งความสำเร็จก็ยิ่งเด่นชัดนะครับเพราะชาวราศีมังกรจะมีโอกาสได้สร้างความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตได้นะครับสำหรับในปีนี้และนอกจากนั้นนะครับชาวราศีมังกรก็ยังมีเกณฑ์การที่จะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้ทรัพย์สินที่น่าพึงพอใจเข้ามาสู่ชีวิตของคุณในปี66ได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับก็ต้องบอกว่าในปี66นี้นับว่าเป็นปีที่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองมีความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรในปี66กันบ้างนะครับสำหรับในปีพุทธศักราช 2566 นี้ในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรต้องบอกว่ามีจุดที่ชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จได้ในหลายๆจุดกันเลยทีเดียวครับแต่ว่าในช่วงจังหวะต้นปีนะครับก่อนวันที่1มีนาคม 2566 ชาวราศีมังกรอาจจะต้องทนกับสภาวะที่กดดันอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานแม้งานจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ก็จริงนะครับแต่ก็จะเป็นลักษณะของการที่แลกมาด้วยความเคร่งเครียดแล้วก็ความกดดันการแก้ปัญหาเกิดขึ้นได้นั่นเองเหตุเพราะนะครับอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ทับตัวของชาวราศีมังกรอยู่ถึง2ปีครึ่งนั่นเองครับส่งผลทำให้2ปีครึ่งที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรมีแต่เรื่องงานที่ไม่สำเร็จตามเป้าเกิดขึ้นหรือนะครับจะมีเรื่องราวให้คุณนะครับต้องกังวลใจซีเรียสเคร่งเครียดเกี่ยวกับการงานได้อยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวเรียกว่านะครับชีวิตในช่วงที่ผ่านมาแทบไม่ได้ใช้ชีวิตกับเขาได้เลยเพราะมีแต่เรื่องราวของการกังวลใจจนลืมการสร้างความสุขให้กับตัวเองไปเลยนั่นเองครับซึ่งในวันที่1มีนานะครับ 2566 นี้เรียกว่าดาวเสาร์จะหลุดออกไปแล้วจากชีวิตของชาวราศีมังกรทำให้สภาวะความเคร่งเครียดความกดดันเริ่มคลี่คลายและก็เริ่มหมดไปมันก็เหมือนกับที่ว่าชีวิตของคุณจะได้รับการปลดปล่อยพัฒนาการได้เลยทีเดียวนั่นเองครับทำให้ชาวราศีมังกรนะครับจะมีเกณฑ์การที่ลงตัวกับการงานที่มั่นคงขึ้นมีความรู้สึกมีความสุขกับการทำงานได้มากกว่าเดิมปัญหาต่างๆที่กดดันก่อนหน้านี้ก็จะได้รับการแก้ไขให้หมดและก็ผ่านพ้นไปได้นั่นเองส่งผลทำให้ครับการงานของชาวราศีมังกรจะเริ่มสร้างความสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นใครคาดหวังโอกาสใหม่ๆงานใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆที่สูงกว่าเดิมหรือธุรกิจใหม่ๆก็ลุ้นได้กันเลยทีเดียวในปีนี้นั่นเองเพราะนับว่านะครับการที่ดาวเสาร์ย้ายออกไปจะทำให้ชาวราศีมังกรจะสามารถคาดหวังอะไรก็แล้วแต่มันจะสำเร็จได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้อยู่เสมอนั่นเองครับ ทำให้ครับการงานของชาวราศีมังกรในปี 66 นี้ ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีความมั่นคง ลงตัวเป็นอย่างดีเกี่ยวกับการงานทำให้ชาวราศีมังกรจะมีความสุขเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นอย่างมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปี 66 นี้ถือว่าการงานนับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆของชาวราศีมังกรนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรในปี 66 กันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีมังกรในปีพุทธศักราช 2566 นี้นะครับเรียกว่าชาวราศีมังกรเองจะได้หลุดพ้นจากสภาวะวิกฤตเรื่องการเงินกันได้แล้วนั่นเองเพราะว่านะครับตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งที่ผ่านมาราหูเจ้าเรือนการเงินโดนดาวมฤตยูเล่นงานหนักมาโดยตลอดทำให้การเงินนะครับของชาวราศีมังกรมักจะมีจุดของการปั่นป่วนมีความไม่มั่นคงอยู่มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจหรือนะครับอยู่ๆการเงินก็จะเป็นลักษณะของการเก็บไม่ได้เก็บไม่อยู่เกิดขึ้นนั่นเองทำให้การเงินของคุณมีสภาวะของการที่คุณจะต้องวิตกจริตวิตกกังวลเรื่องการเงินได้อยู่เสมอซึ่งหลังจากวันที่ 8 มีนาพุทธศักราช 2566 เป็นต้นไปนะครับเมื่อดาวมฤตยูยกออกไปแล้วจากการกุมดาวราหูซึ่งดาวราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรนะครับเมื่อมฤตยูยกออกไปก็จะถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีมังกรจะได้เจอจุดดีๆด้านการเงินกับเขาได้บ้างนั่นเองมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่ชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการเงินการเก็บเงินก็จะสามารถมีเกิดขึ้นกับเขาได้แล้วนั่นเองครับเพราะเรียกได้ว่านะครับดาวร้ายอย่างดาวมฤตยูหลุดพ้นแล้วจากดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับเมื่อไม่มีดาวร้ายมาเบียดเบียนทำให้ชาวราศีมังกรเองดาวการเงินก็จะให้คุณกับคุณอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันมอบสิ่งดีๆมอบโชคลาภให้กับคุณอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับโดยเฉพาะนะครับการที่ดาวการเงินนะครับอยู่ในภพเรือนพันธุหรือเรือนแห่งสินทรัพย์แบบนี้ก็จะกับว่าชาวราศีมังกรเองก็มีโอกาสมีจุดที่จะตั้งหลักปักฐานเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวจนสามารถสร้างสินทรัพย์ชิ้นใหญ่สินทรัพย์ชิ้นโตไม่ว่าจะเป็นมีโอกาสได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ที่พึงพอใจหรือเติบโตขึ้นเกี่ยวกับการวางแผนชีวิตที่จะก้าวหน้ามากกว่าเดิมนั่นเองนะครับจึงเรียกได้ว่านะครับในปีพุทธศักราช 2566 นี้ของชาวราศีมังกรจะทำให้ชาวราศีมังกรลงหลักปักฐานชีวิตเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวแหละครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมังกรในปี 66 กันบ้างนะครับต้องบอกว่านะครับความรักของชาวราศีมังกรในปี 65 ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเป็นความรักที่จืดชืดจืดจางมีปัญหาในความที่คุณจะมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับความรักมีเรื่องราวกังวลใจเกี่ยวกับความรักหรือเรียกว่าจะมีภาวะตึงเครียดได้อยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวครับเกี่ยวกับความรักของคุณนั่นเองความรักจะมีเรื่องราวของการไม่พัฒนาสักเท่าไหร่ซึ่งเหตุทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพราะอิทธิพลของการที่ชาวราศีมังกรถูกดาวเสาร์ดาวโทษทุกข์ทับตัวอยู่นั่นเองครับจึงทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์นะครับมักอยู่ติดตัวของคุณได้อยู่เสมอนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกว่านะครับหลังจากวันที่ 1 มีนา 2566 นี้เป็นต้นไปนะครับความรักของชาวราศีมังกรจะมีความสุขมากขึ้นมีความเข้าอกมีความเข้าใจได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็จะมีจุดของการลงตัวได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนกันเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นนะครับความรักของคนโสดเองก็สามารถที่จะมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตทำให้ชาวราศีมังกรนะครับที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่คุณจะสละโสดเกิดขึ้นได้ในปีพุทธศักราช 2566 นี้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกว่าชีวิตของชาวราศีมังกรเมื่อดาวเสียอย่างดาวเสาร์หลุดออกไปแล้วนะครับจากชีวิตก็มักจะป้อนความสุขและก็ความสำเร็จเข้ามาแทนความทุกข์เกิดขึ้นต่อมานั่นเองครับทำให้อุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆของชาวราศีมังกรได้หลุดจางหายไปส่งผลทำให้นะครับหลังจากนั้นชาวราศีมังกรจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีเกี่ยวกับความรักของคุณมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นตลอดทั้งปี 2566 เป็นต้นไปกันเลยทีเดียวแหละครับนอกจากนั้นนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่าในปีพุทธศักราช 2566 นี้จะเป็นปีที่ชาวราศีมังกรจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์และก็มีรูปแบบของการเจริญเติบโตก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับใครที่ยังไม่แต่งงานหรือยังไม่ลงเอยเกี่ยวกับความรักที่แบบชัดเจนแล้วล่ะก็ต้องบอกว่าในปี 66 นี้คุณก็จะมีเกณฑ์การที่จะลงหลักปักฐานการสร้างครอบครัวเกิดขึ้นได้ชัดเจนนั่นเองเรียกว่านะครับใครที่ไม่แต่งงานก็จะมีเกณฑ์การมั่นหมายมีเกณฑ์การแต่งงานเกิดขึ้นในปีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทำให้ในปีนี้ของชาวราศีมังกรจึงถือว่าเป็นปีแห่งความสุขความสำเร็จเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในปีพุทธศักราช 2566 นี้นั่นเองครับต้องบอกว่านะครับสำหรับชาวราศีมังกรในปีนี้เรียกว่าเป็นปีแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ทำให้ชาวราศีมังกรนะครับจะมีเรื่องราวของสีสันชีวิตได้กับเขาบ้างสักทีและนอกจากนั้นนะครับความสำเร็จก็ยังโดดเด่นอีกด้วยเรียกได้ว่าชาวราศีมังกรนะครับจะดีกันทุกๆด้านกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะครับที่จะมีเงินเข้ามาอย่างมากมายจนสามารถทำให้ชาวราศีมังกรสามารถสร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่กับเขาได้นั่นเองนะครับจึงนับได้ว่านะครับในปีพุทธศักราช 2566 นี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับจะเป็นปีแห่งการพลิกฟื้นชีวิตชะตาชีวิตของคุณจะพลิกผันอย่างมากกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่านะครับจากความทุกข์ก็จะนำมาสู่ความสุขและก็เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของความสุขก็จะเป็นความมั่นคงที่ตามมานั่นเองทำให้ในปี 2566 นี้ของชาวราศีมังกรนับว่าเป็นปีทองที่สำคัญที่จะทำให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จในชีวิตและก็เติบโตอย่างมั่นคงและก็ก้าวหน้าได้ตลอดทั้งปีนั่นเองครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับ แน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอด Line ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ